มา
เอาดิ
ไม่เอาแล้วเมื่อยจะไปนั่งกินแล้วแล้ว เดี๋ยวไม่มีแรงหั่นปลา
ตรงตาใช่
อืม
นี่
ขอบคุณทุกทุกทุก กำลังใจ
เอาแล้ว
โอ้จอร์ดอู้ดู
เฮ้ยปิดหน่อยปิดหน้าหน่อย ปิดหน้าร่องหน่อย อ๋อต้องปิดเยอะ เอาเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เล่นท่าหน่อยเล่นท่าหน่อย
เอ่อให้มันออกมา
ต้องมาถึงนี่แล้ว
เยอะแล้วมาต่อยนี่ด้วย
ได้ปะ
โอ้ลอล่าโอ้โหดูได้เป็นปลา fishing เป็นไงวะปลา fishing
เอาไป
alligator ติดหรือเปล่าวะ
ปิโช
โอ้โหตัวใหญ่
อุ้ยนิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ไอ้นินตัวบักแอบเลยอ่ะ
เอาเอาเอาไปไหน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  ไปไหนไอ้เย็ดเปียก ดูดิดูดิ
ไข่มันเยอะ ถอยหลังนะครับถอยหลัง
เป็นไงล่ะไอ้สัตว์
โอ้นี่มันลูกปลาชัดๆ
ร้อนชัดๆ
ยังไม่ ไม่